เอาคนเราเกิดมาต้องมีบ้านสักหลังหนึ่งต้องมีที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับแล้วก็ราคานี่ต้องเป็นไปตามยุคการสมัยที่ว่ามันเหมาะสมนะครับนี่วันนี้ผมบอยศรีธราชพามาดูนี่เห็นไหมฮะนี่ที่ดินตรงนี้ติดถนนลาดยางด้วยนะล้อมรั้วให้ฟรีไม่ต้องเสียเงินอีกแล้วนะครับติดถนนลาดยางมีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านโอ้โหวิวหุบเขาอย่างสวยเลยนะครับซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านด้วยเลยอ้าวอยากจะรู้ว่าแปลงนี้มันคุ้มค่ายังไงนะครับเก็บไว้ให้ลูกหลานได้เป็นมรดกเรียกว่ามรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้อยากจะรู้เป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยแต่บอกก่อนนะน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนเลยสบายใจตรงนี้เลยแหละส่งทอดให้กับลูกหลานได้อย่างสบายอกสบายใจเลยแต่กันนะครับผมขึ้นต้นมาอย่างที่บอกนะชีวิตเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับมีมากสร้างมากมีน้อยสร้างน้อยนะครับไม่มีต้องหากำลังใจในการสร้างนี่แปลงนี้นะโอ้โหถือว่าคุ้มค่าติดถนนลาดยางเลยไม่ต้องไปฝ่าดงฝ่าเรียกว่า หินคุกไม่ต้องไปฝ่าลูกลังนะถึงหน้าที่เราเลยนะครับแล้วรถผ่านตลอดเวลาเลยนะครับใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันเดี๋ยวพาไปดูที่ที่มันถูกๆซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอคอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไฟฟ้ามีประปามีนะแล้วก็น้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับโอ้คนเข้ามาไวมาก100-200 คนแล้วขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีนาคราชพาไปชมนี่โอ้โหลูกค้ามาตลอดเวลาเลยนะครับมาดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าสบายๆอีกหนึ่งที่เลยนะครับนี่เขาล้อมรั้วไว้ให้แล้วเป็นแปลงของ KS Land เขานะครับของคุณชาญของคุณจอย ล้อมรั้วให้หมดแล้วถมนะเขาเรียกว่าถมที่ไว้ในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะไฟฟ้าก็มีประปาก็มีไฟถนนก็เต็มไปหมดไม่ไกลกรุงเทพด้วยสบายอกสบายใจได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราเจ้าของรูปหล่อของเราผมขอให้ดูก่อนหาว่าภาพโดยรวมมันเป็นยังไงบ้างภูเขาห้อมล้อมนะท่านผู้ชมภูเขารอบด้านเลยนะครับแต่ภูเขาด้านนี้อาจจะไม่สดใสนิดนึงเพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งแล้วนะครับกุมภามีนาเมษานี่เริ่มแล้งแล้วฤดูเขาเรียกว่าฤดูฝนที่เขียวสวยสบายเลยตรงไปนิดเดียวก็เป็นคลองส่งน้ำแล้วตรงไปนิดเดียวไม่ไกลมากก็เขาเรียกเขาว่าชุมชนใหญ่ไปตัวอำเภอก็ไม่ไกลมาก400กว่าคนแล้วนะครับก่อนที่จะไปคุยกันนะครับขอหัวใจรัวๆสักคนละ20 ดวงกดรัวๆเลยคนละ20 ดวงแล้วกันนะครับจะได้เป็นขวัญและกำลังใจในการเรียกว่าเก็บเงินเก็บทองกันใครจะกู้ธนาคารปลูกบ้านก็ลองมาคุยดูนะครับเบอร์แกเบอร์จำไม่ยากหรอกท่านผู้ชม500 คนละขอบคุณมาก เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีราชพาไปคุยกับเจ้าของใจดีโทรมาหาได้เลยราคาตรงๆกันเลยตามมาเดี๋ยวผมพาไปคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณ
ครับ
คุณหน้าคุณตาเลยนะ
ครับผม
คุณชานี่อยู่อะไรนะ K อะไรนะ
KS Land ครับ
KS Land
ใช่ครับ
KS Land นี่ก็ได้ข่าวว่าสร้างเขาเรียกว่าทำพัฒนาพื้นที่มากี่แปลงก็ขายหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโอ้โหรถมาเยอะเหมือนกันนะครับคุณชาญผมถามก่อนแปลงตรงนี้เล็กสุดกี่ตารางวาครับ
สอง
คุณชาญ200 ตารางวาเนี่ยผมยังไม่ถามนะว่าอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรผมถามก่อนว่าน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
จะกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยท่วมเหรอครับ
ใช่ครับ
ย้อนหลังไป5 ปีล่ะ
ไม่ท่วมครับ
10 ปี
ก็ไม่ท่วมครับ
ทำไมคุณชาญรู้ล่ะครับ
ผมคนท่าม่วงครับ
คนพื้นที่อ้าวคุณชาญเฉลยมาแล้วนะครับคุณชาญเป็นคนท่าม่วงก็แสดงว่าที่ดินตรงนี้ต้องอยู่ท่าม่วง
ใช่ ใช่ครับ
ตำบลอะไรเนี่ยฮะ
ตำบลพังตุครับ
ตำบลพังตู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดล่ะครับ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีเอ๊ะอย่างนี้แปลงอย่างนี้คุณชาญเล็กสุด200
ครับ
ตารางวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันไกลจากกรุงเทพไหมอะ
ก็ประมาณ100 โลครับ
100 กิโล
ใช่ครับ
แล้วจากเนี้ยครับเขาเรียกว่าไปขึ้นเส้นอะไรนะเอ็มอะไรนะจำไม่ได้
M81
ไกลไหม
25 โลครับ
ก็ไม่ไกลเอ๊ะคุณชาญครับตรงเนี้ยท่าม่วงกาญจนบุรีพังตู่ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เล็กสุด200 ตารางวาเกินราคาสักหน่อยว่าเท่าไหร่อะครับ
429,000ครับ
429,000
ใช่ครับ
ใช้เงินจองเยอะไหมครับ
30,000 บาทครับ
ก็ไม่เยอะมาก
ครับผม
ไฟฟ้ามีไหมอะฮะ
มีครับ
ประปา
มีครับ
เพื่อนบ้าน
มีครับ
รั้ว
มี
แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
เดี๋ยวให้คุณชาญเดินพาชมไปดูซิว่ามันตรงกับที่เราพูดกันไหมนะครับ
ครับ
ผมถามคุณชาญนิดนึงผมมายืนเนี่ยคุณชาญครับ
ครับ
เกือบครึ่งชั่วโมงรถเนี่ยนะมันถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นไหนเส้นจากไหนไปไหนเส้นอะไรยังไงอะครับ
มันเป็นเส้นลัดกับถนนทางหลวงเนี่ยครับลัดมาเข้ามาตรงเนี้ยได้แล้วก็ไปออกริมคลองเพื่อไปราชบุรีแล้วก็เข้าตัวท่าม่วงก็ได้ครับ
ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมรถวิ่งกันทั้งวันเลยล่ะ
ก็ข้างในก็จะมีชุมชนนะครับ
มีชุมชนใหญ่
ใช่ครับ
รถเนี่ยนอกจากว่ารถสัญจรผ่านแล้วเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าประชาชนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คุณชาญนิดนึงที่เราเนี่ยมีทั้งหมดโครงการเนี่ยได้ข่าวว่าครึ่งโครงการเนี่ย จับจองไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
อย่างแปลงที่เรายืนนี่ไปยัง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วถ้าไปอีกแปลงหนึ่งล่ะครับ
ยังอยู่ครับแปลงนู้นยังอยู่
ยังอยู่เอ๊ะก็แสดงว่าเนี่ยมีคนมาซื้อหากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนครับ
ก็ มีคนท่าม่วงก็มีครับคนกรุงเทพคนนนทบุรี
เอาง่ายๆว่าคนใน พื้นที่ แล้วก็คนจากกรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณชาญผมถามก่อนโอ้โหลมมันแรงมากๆเลยคนสนใจคุณชาญวางจอง 30,000 นี่นัดชมได้ทุกวันไหมครับ
อะไรนะครับ
นัดชมได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีครับ
คุณชาญของเราเนี่ยมันใกล้กับอะไรบ้าง
อ่า
ถ้าจับพิกัดวัดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเอาที่คนรู้จักเลยก็วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือก็ประมาณ12-13 โลครับ
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่แล้วครับผม
12 ถึง 13 โล
ใช่ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ใกล้มาอีกนิดนึงคุณชาญครับ
ครับ
อบต.อะไรยังไงจับพิกัดได้ไหม
จับได้อบตก็ประมาณ5 โล
อบต.พังตุ5 กิโล
ใช่ครับ
หรือง่ายสุดคุณชาญครับโอ้โหรถมันวิ่งไม่ขาดสายเลยนะครับโทรหาคุณชาญนี่เบอร์อะไรนะ
เบอร์นี้เลยครับ0937748772ครับ
0937748772
ใช่ครับเบอร์ของคุณจอยนะครับ
อ๋อใครโทรมาก็บอกขอสายคุณชาญก็ได้หรือคุยกับคุณจอยเลยก็ได้
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างนี้คุณชาญคุณจอยทั้งสองท่านเนี่ยโทรหาได้หมด
ครับ
แต่อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติยังไม่มีเวลามาดูที่มันสวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
โอนจองเลยได้ไหม
ได้ครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
แล้วทำสัญญาไหมครับ
ก็ได้ทุกเคสอะครับก็สมมุติถ้าโอนจองแล้วนัดโอนไปโอนที่ดินเลยก็ได้
คือ ก็ได้
หรือจะเข้ามาทำสัญญาก่อนก็ได้
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะไปโอนจองที่ที่ดินยังไงโฉนดมันมีแล้วเหรอฮะ
โฉนดมีแล้วครับ
อ๋อโฉนดพร้อมแล้ว
ใช่ครับพร้อมโอนครับ
อ๋อ แสดงว่าวันนี้สมมตินะมาดูตอนเช้าเนี่ยบ่ายๆเนี่ยมีเวลาว่างไปโอนก็ได้เลย
ใช่ครับ
สบายเลย
ใช่ครับ
แล้วโฉนดที่สีอะไร
โฉนดคุณแดงครับ
คุดแดงนส
สี่จอครับ
4จอจาน
ครับ
ถูกกฎหมาย
ครับ
ตามหลักทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
อ่ะคุณจานเดี๋ยวเดินชมกันสักนิดนึงนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ให้ดูบรรยากาศนะนี่โอ้โหแถวนี้คุณชาญเขาปลูกผลหมากรากไม้นั่นต้นปาล์มใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ต้นปาล์มครับ
มีต้นปาล์มแล้วตรงนี้นะของเรามันเสียอยู่อย่างเดียวคือมันเป็นฤดูที่เรียกว่าฤดูแล้งแล้วกันเนาะ
ฤดูแล้งครับ
ถ้าฤดูฝนนี่ภูเขาเป็นไง
เขียวสวยครับ
กี่ลูกครับแถวนี้
โอ้โหเยอะครับรอบเลย
รอบด้าน
ใช่
เขาเรียกว่าภูเขาล้อมเราไว้หมดแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะเขาเรียกว่า200ตารางวา
ถูกต้องครับ
429,000 พังตุท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับโทรหาคุณชาญก็เบอร์ที่แกถือนั่นแหละไอ้ 0937748772อ่ะเดินกันไปสักหน่อยหนึ่งคุณชาญครับอันนี้มีคนอยู่ไหมบ้านหลังนี้
72 มีครับ
มีเพื่อนบ้านนะครับ
มีครับ
นี่มีรถจอดอยู่แสดงว่าใครมาอยู่เนี่ยมีเพื่อนบ้านแน่นอน
มีครับ
ไม่เหงาเดียวดายแน่นอนเอ้คุณชาญข้างหน้านี่ภูเขาเหรอ
ใช่ครับ
เป็นภูเขานะครับ
ใช่ครับ
ราคาอีกครั้งหนึ่ง200ตารางวาเท่าไหร่นะคุณชาญ
สี่
บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
ผมข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม
ได้ครับ
คุณชาญไปกับผมด้วยสิฮะไปดูกันนิดนึงขอดูวิวภูเขาดูอะไรสักหน่อยนึงแล้ว1ไร่มีไหม
มีครับ
1ไร่เท่าไหร่อ่ะ
1 ไร่ 769,000ครับ
อย่างนี้ซื้อ1ไร่ก็ได้เขาเรียกว่าคุ้มค่ามากดีกว่าทีฮะ
ครับ
เพราะถ้าเกิด2ไร่ตารางวามัน400,000กว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคูณ2มันก็ต้อง800,000กว่า
ใช่ครับ
แต่ของเราเนี่ย700,000กว่าบาท
ใช่ครับลดให้ครับมีส่วนลดมามอบให้เลย
ถือว่าคุ้มค่าเลย
ครับ
คุณชาญถามหน่อยในบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยไอ้ติดถนนลาดยางอย่างเงี้ยขายของได้ไหม
ได้ครับ
เปิดร้านค้าได้
ได้ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาซื้อตรงนี้ของคุณชาญเนี่ยฮะเขาซื้อไปทำอะไรกัน
จะเป็นบ้านบ้านสวนบ้านพักบ้านตากอากาศแล้วก็เป็นบ้านวัยเกษียณนะครับ
บ้านวัยเกษียณ
ใช่
เอ๊ะถามต่ออีกนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยคนกรุงเทพมาซื้อปริมณฑลมาซื้อคนพื้นที่มาซื้อกะว่าเก็บไว้ในอนาคตราคานี้มันจะตกหรือมันจะเพิ่มหรือมันจะยังไงไหมมันเหมือนทองมันเหมือนราคาทองไหม
เพิ่มครับ
ไม่มีรถ
ไม่ครับ
มาพัฒนาซะหน่อยนึง
ใช่ครับ
มาปลูกบ้านซะ สบายเลย
ซื้อเก็บเป็นมรดกก็ได้ครับ
สบายอกสบายใจค่าโอนก็บอกแล้วออกให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
อย่างเช่น 429,200 ตารางวาคุณชาญ
ครับ
สมมุติว่าชอบเนี่ยมาทำการจับมาทำการจองแล้วที่เหลือเนี่ยมีส่วนเพิ่มอะไรต้องไปจ่ายวันที่โอนอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
แค่นี้จบเลย
ใช่ครับ
ต้องมาเสียค่าไฟฟ้าค่าประปาอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
อ้าวสบายใจกันอีกนะครับคุณชาญเดินอีกนิดนึงฮะเดินไปตรงนู้นจะอยากจะดูมุมนู้นสักหน่อยโอ้โหภูเขามันสวยนะครับ เอ๊ะอย่างนี้คุณชาญไอ้หน้าที่เราเนี่ยเดินไปคุยกันก็ได้ฮะ
ครับผม
มันหันหน้ามาทิศอะไรถนน
ตรงนี้มันจะ ทิศตะวันออกอะครับ
มันจะออกใต้ๆหน่อยใช่ไหมฮะคุณชาญนี่ท่านผู้ชมบางคนสอบถามมานะครับมีภูเขาอยู่หน้าที่เลยนี่ท่านผู้ชมนี่มีภูเขาหน้าที่มองเห็นอย่างนี้เลยนะครับใครชอบก็ขอหัวใจรัวๆสักคนละ10-20
ใช่ใช่ครับ
ดวงหน่อยละกันนะที่มันสวยที่มันคุ้มค่านะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยคุณชาญอย่างเงี้ยผมคนเอาง่ายๆเลยคนไทยอะพูดแบบไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับคนไทยกลัวน้ำท่วม
ครับ
กลัวว่าปี73น้ำจะท่วม72น้ำจะท่วมนี่มันก็69เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรที่คุณชาญจะพูดให้ทุกคนสบายใจหน่อยว่ามาซื้อที่กับ KS Land แล้วเนี่ยไอ้200 ตารางวา 429,000 แล้วเนี่ย อีก5 ปี 10 ปีน้ำจะไม่ท่วม
ครับคือเริ่มต้นคือผมเป็นคนท่าม่วงผมจะรู้จุดไหนที่สูงที่ต่ำ แล้วทางเนี้ยผมทุกโครงการที่ผมซื้อเนี่ยมาจัดสรรเนี่ยครับผมก็จะคัด ว่าเอาที่ที่มันสูงที่ว่ามีทางระบายน้ำหรือที่เราสูงกว่าชาวบ้านนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะลาดที่ตรงเนี้ยเราจะลาดลงไปครับ
อ่า
ไปสุดนู่นตรงนู้นก็จะมีคลองชลประทาน
ก็สบายใจได้
ใช่ครับ
ว่าน้ำเนี่ยไม่ท่วม
ใช่ครับ
เมื่อน้ำไม่ท่วมคุณชาญแล้วเขาเรียกว่าน้ำจากข้างเคียงเนี่ยข้างที่มันจะไหลมาหาเราไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่เคยมีประวัติ
ใช่เพราะว่าเขาก็ลาดลงไปอะครับตามธรรมชาติอะครับ
อ่า อ่ะโอเคอันนี้ก็สบายใจคุณชาญเดี๋ยวขอหมุนตัวนิดนึงคุณชาญยืนตรงนั้นก็ได้ครับผมอยากจะดูมุมนี้มากนะครับมุมนี้ถือว่าสวยเลยดูบ้านสักหน่อยนึงคุณชาญขยับเข้าไปหน่อยนึงนะครับนี่คุณชาญผมถามต่อ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าคนมาซื้อแล้วนะโอเคมั่นใจแล้วว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนแล้วคนแก่คนเฒ่าคนแก่อะไรต่างๆมาอยู่เนี่ยของกินของใช้เนี่ยมันจะกันดารไหมมันจะแบบทุลักทุเลไหม
ไม่ครับเมื่อกี้เซเว่นก็วิ่งผ่านไป
อ๋อมีเซเว่นส่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วโชห่วยชาวบ้านเยอะไหม
ก็เนี่ยลงออกไปแค่800 เมตรตรงนี้ก็มีตรงมุมนู้นก็มีครับมุมนี้ก็มี
อื
มีหลายร้านเลยครับโชห่วย
ม อ่ะโชห่วยมีละแล้วอย่างนี้ล่ะฮะตลาดนัดมีไหม
มีครับก็แถวๆอบตเนี่ยครับใกล้ๆ4 โล
4 โล
ครับ3-4 โล4 โล5 โลครับ
มีตลาดนัดแน่นอน
มีครับ
อันนี้ก็โอเคอิ่มแน่ๆนะครับอิ่มอกอิ่มใจโดยการอยู่พื้นที่อิ่มอกอิ่มปากอิ่มท้องสบายแน่แล้วอย่างนี้คุณชาญมันขาดไม่ได้ปัจจัย4เมื่อรู้ว่ามีของกินมีของใช้แล้วนะ โรงพยาบาลอนามัยนี่มันไกลกันไหมอะ
ก็อนามัยก็ อยู่ใกล้ๆอะครับใกล้ๆกับอบตแหละแต่ถ้าโรงพยาบาลก็ ประมาณ13 โลครับเป็นโรงพยาบาลท่าม่วง
อ๋อ
โรงพยาบาลประจำจังหวัดอำเภอท่าม่วงเลยครับ
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คุณชาญจากกรุงเทพเนี่ยผมถามวนไปวนมาเพื่อให้คุณชาญงงหรือเพื่อจะได้ตอบผิดตอบถูกแต่คำตอบส่วนใหญ่จะตรงหมดอยากจะรู้คุณชาญอย่างเงี้ย
ครับ
จากกรุงเทพมาเนี่ยมันใช้เวลาสักประมาณกี่ชั่วโมงกี่นาทีคร่าวๆชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
จับพิกัดนะเนาะอบต.พังตุก็ได้ ก็ไม่ไกลมากหรือว่าถ้ำเสือก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่ไกลมากอีกอ่ะคุณชาญเดี๋ยวเราขอดูตรงนี้นิดนึงมาดูกันตรงนี้หน่อยนึงนะครับรั้วคุณชาญบอกว่ามีให้4ด้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นรั้วอะไรกันไงกันบ้างล่ะ
ด้านหน้าจะเป็นรั้วคาวบอยครับ
ด้านหน้า
ครับ
ติดถนนลาดยางเนี่ยเป็นรั้วคาวบอยให้3ชั้น
รั้วคาวบอยสามชั้น ครับ
แล้วข้างหลังล่ะ
ด้านข้างกับด้านหลังจะเป็นรั้วลวดหนามครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็สบายอีกว่าไม่ต้องมาทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ใช่กั้นอาณาเขตไปเรียบร้อยแล้วครับ
ล้อมรั้วแล้วก็สบายอกสบายใจได้
ใช่ครับ
มันยังมีอีกคุณชาญคนซื้อส่วนใหญ่นะครับเขาซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะปลูกบ้านอยากจะปลูกผลหมากรากไม้ดินตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงดินเดิมเขาเลยเขาปลูกได้ครับแต่ถ้าอยากจะถมก็ได้ผมก็มีผู้รับเหมา ให้คำแนะนำได้ครับ
มีแนะนำ
ใช่
เอ๊ะผมลืมเบอร์คุณชาญแล้วเบอร์อะไรนะ
นี่ครับ 0937748772 ครับ
0937748772 โทรได้ตลอดไหม
โทรได้ตลอดครับ
นัดชมได้ตลอดไหม
ได้เลยครับ
อ่ะโอเคขออนุญาตทางเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านหน่อยแล้วกันเนาะนี่คุณชาญฮะภูเขาเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าฝนมันไม่ตกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
หน้าฝนเป็นยังไง
หน้าฝนเขียวชอุ่มสวยครับ
เขียวสวยเลย
ใช่
แต่ผมเห็นนี่อันนี้ต้นเผือกหรือเปล่า เผือกมะเขือพวงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
งั้นก็แสดงว่าดินตรงนี้ถ้าเป็นดินธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าน้ำถึงเนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ครับ
เนี่ยเขาลดน้ำเขาติดสปริงเกอร์เยอะเลยนะฮะนี่คุณชาญถามต่อ
ครับ
น้ำตรงนี้เป็นน้ำอะไรนะ
น้ำประปาหมู่บ้านครับ
แรงไหมฮะ
มันก็จะมีช่วงที่แรงแล้วก็ช่วงที่คนใช้เยอะอันนี้ก็ยอมรับว่ามันจะมี drop ลงหน่อย
ถ้าคนใช้พร้อมกันเยอะๆ
ก็ drop ลงครับ
มันก็จะไม่แรงมาก
ใช่ครับ
แก้ไขปัญหายังไง
เราก็ติดตั้งถังก็ได้ถัง1,000 ลิตรนะครับแล้วเราก็ติด
ถังเก็บน้ำ
ใช่แล้วเราก็ใช้มอเตอร์ส่งเข้าบ้าน
อ่ะแล้วอย่างนี้คุณชาญบางคนเขาบอกว่าอยากจะมาเจาะ submerse pump เจาะบ่อบาดาลเพื่อปลูกต้นไม้เนี่ย
ครับ
มันเจาะได้ไหม
ได้ครับ
สบายเลย
ครับ
ลึกไหมครับ
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับ
แต่เอาง่ายๆว่าผมเดาๆน่าจะประมาณสัก50-60 เมตรประมาณนะคร่าวๆ
ครับ
70-80ไม่เกินนี้ คิดว่าไม่เกินแสนมั้ง
ไม่เกินครับ
ถ้าเจาะ submerse pump นะครับ
ใช่
คุณชาญโอ้โหรถอย่าเพิ่งขยับไปนะโอ้โหเยอะจริงๆแล้วอย่างนี้คุณชาญผมถามต่อก่อนเดินนะครับก่อนเข้าไปดูในที่เราเนี่ย
ครับ
ผู้รับเหมาแนะนำไหม
ช่วยจัดหาให้ได้ครับ
หาให้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในที่เราสักหน่อยหนึ่งคุณชาญจะไปแปลงไหนพาผมไปสักแปลงหนึ่งเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย เอาเลยเอา ดูดินดูทิศดูทางเนี่ยท่านผู้ชมดูถนนดูถนนต้องรีบดูนะครับถ้าดูช้านี่เดี๋ยวจะไม่ได้ดูเพราะรถมันจะเฉี่ยวไปนะครับเดี๋ยวให้คุณชาญพาไปดูข้างในนะครับระหว่าง
นี่ครับรถมา
บนพังตุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กิโลนะครับจับพิกัดอบต.พังตุก็ได้นะครับ200 ตารางวาเริ่มต้น 429,000 แถมฟรีรั้ว4ด้านนะครับดินเดินนี่ปรับไปแล้วนะครับมีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านโฉนดนี่อยู่ในมือคุณชาญจะถือมาหมดแล้วนะครับออกค่าโอนให้ทั้งหมด เอ้คุณชาญอันนี้ดินเดิมๆเลยเหรอ
ใช่ครับดินเนี่ย
เขาเรียกว่าดินอะไร
ร่วนปนทรายครับ
ดินร่วนปนทรายนะครับเดี๋ยวเดินไปสักนิดนึงไม่ใช่หรอกคุณชาญ
ครับผม
ผมหลอกล่อคุณชาญมานี่จะให้ดูในที่เรานี่ตรงนี้สวยมากข้างหลังคุณชาญเนี่ยนะครับขออนุญาตนิดนึงนี่ ถึงแม้ภูเขามันจะเขียวใช่ไหมไม่เขียวใช่ไหมฮะ แต่ทำเลมันสวย <coughs> เอ๊ะตรงนี้ผมเห็นเขาเรียกว่าถังแชมเปญด้วย เป็นของเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นของอบตครับ
อบต เอ๊ะน้ำตรงนี้เราใช้ตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยเหรอฮะ
เขาก็จะเชื่อมในหลายจุดอะครับทางไอ้แทงแชมเปญนะครับ
อ๋อโอ้โหอย่างนี้ก็สบายเลยนะครับภูเขาค่อนข้างจะสวยอยู่หลายๆลูกเลย เมื่อกี้คุณชาญบอกว่าเป็นดินร่วนปนทรายใช่ไหม
ใช่ครับ
ปลูกอะไรก็ได้
ใช่ครับ
แถวนี้ส่วนใหญ่ปลูกอะไรอ่ะ
อ่า ถ้าปลูกพืชเกษตรที่เขาทำกันใช่ไหมครับ
ครับ
หลักๆที่ผมจะเห็นเยอะก็จะเป็นกระชายครับ
กระชาย
ด้านข้างนี่ก็เป็นพริก
โอ้เรียกง่ายๆว่าผักสวนครัว
ใช่ครับ
กระชายพริกมะเขือพวงเผือกนะแล้วก็พวกอะไรล่ะคะน้าเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ ข้าวโพดอะไรเงี้ยครับ
ท่าม่วงผมถามคุณชาญนิดนึงเรามาอยู่ในที่ของเราแล้วที่เราขายเนี่ยท่าม่วงนี่คุณชาญนะ
ครับ
อากาศมันเป็นยังไงหน้าร้อน
มันก็จะ ร้อนๆแต่ว่ามีลมแสบๆนิดนึง
แสบๆแสบๆยังไงอะ
<laughs> ก็มันร้อน
อ๋อหน้าร้อน
แห้งๆ
ถ้าเรามายืนกลางแดดมันก็จะร้อนแต่ข้อดีของเขาคือมีลมพัดโชยตลอด
อย่างเงี้ยครับ ใช่ ใช่ครับ
หลังคุณชาญผมถามอีกเรื่องหนึ่งผม
ตอนนี้ก็มีลมแรง
มีลมโชยนะผมเปลี่ยนเรื่องเร็วมากคุณชาญ
ครับ
หลังคุณชาญนั่นมันเป็นภูเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ
นั่นคือภูเขาด้วย
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็สบายเลยถามต่อครับกลางคืนเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสวนอินทผลัมอะไรนะสวนปาล์มใช่ไหมฮะ
ปาล์มครับ
สวยเลยกลางคืนคุณชาญแถวเนี้ยเปี่ยวไหมครับ
ไม่เปรี่ยวครับ
มีไฟถนน
มีไฟถนนมี
เงียบไหม
เงียบครับเงียบไม่ได้วุ่นวายเหมือนในตัวเขาเรียกอะไรตัวชุมชน
เงียบแต่ไม่เดียวดายเงียบแต่ไม่เปี่ยวเหมือนป่าช้า
ครับ ใช่
เงียบแต่มีเพื่อนบ้านเยอะ
มีนั่นก็เพื่อนบ้านนะครับ
ที่อยู่กันรอบๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถามคุณชาญคร่าวๆเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยหรือในกลุ่มนี้ประมาณสักกี่หลัง
โอ้เยอะครับเนี่ยครับเข้าไปตรงนี้ก็เป็นโอ้โหเป็นสิบสิบสิบกว่าหลังเลยครับ
ถ้าสมมุติคุณชาญคนไม่เชื่อมาดูแล้วเนี่ยกับ KS Land เนี่ยกับของคุณชาญเนี่ย200 ตารางวา 429,000 หรือไอ้1ไร่เนี่ย700,000 กว่าบาทเนี่ยไอ้คุดแดงเนี่ยไอ้ที่มีรั้วมีน้ำมีไฟแถมทั้งหมดเนี่ยไม่เชื่อว่ามีชุมชนเยอะมาถึงมาชมแล้วเนี่ยก่อนวางมัดจำพาขับรถดูได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ขับรถตะเวน
อืม
สำรวจได้เลย
ได้ครับ
เผื่อจะได้ไปดูคราบน้ำว่ามันท่วมจริงไหมตามเสาไฟ
ครับ
ถ้าไม่มีคราบน้ำก็แปลว่าไม่ท่วมไปดูซิว่าร้านค้ามีไหม
ครับ ครับ
ไปดูซิว่าเรามาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยแถวเนี้ยมันเรียกนอกจากว่าเยอะแล้วเนี่ยอัธยาศัยเป็นยังไงได้หมด แถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรขายไหม
มีครับ
ข้าวผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวมันไก่
มีครับ มี มีครับ
สบายเลยเอ๊ะคุณชาญผมมีคำถามอีกแล้ววันนี้ถามจังเลยนะครับข้างหลังคุณชาญผมเห็นอะไรที่มันสูงๆนะ
ครับ อ๋อเป็นวัดครับวัดป่า
วัดป่า
ครับ
เอ้าอย่างนี้วัดป่าก็ต้องมีเมรุแล้วคนก็ต้องกลัวผีดิ
ไม่มีเมนครับวัดป่าไม่มีเมนครับ
เป็นวัดป่าที่ไม่มีเมรุ
ใช่ครับ
มีพระสงฆ์ไหมครับ
มีครับ
เอ้าอย่างนี้คนแก่ก็ไปทำบุญได้ดิ
ได้ครับ
ข้ามถนนไปได้เลย
ครับ
พอมีชื่อไหมครับ
วัดป่าหนองหม้อแกงครับ
วัดป่าหนองหม้อแกงอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ
พระเยอะไหมถามหน่อย
อ่า ไม่เยอะครับตรงนั้นไม่มีไม่กี่รูปครับ
เป็นวัดแนวสงบ
ครับ
หลายคนชอบไม่ใช่หรอกเขาชอบความสงบคุณชาญ
ครับ
ที่ถามเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบวัดที่วุ่นวายไม่ชอบวัดที่ติดในวัตถุชอบวัดป่าวัดสงบก็อันนี้ก็เหมาะได้เลย
ครับ
วัดป่าหนองหม้อแกง
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินกันไปสักหน่อยนึงจะถามคุณชาญเนี่ยผมเห็นแล้วรั้วแล้วเขาเรียกว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนที่ติดถนนลาดยางเนี่ย คาวบอย3ชั้น
ครับผม
แล้วที่เป็นรั้วลวดหนามนี่กี่ชั้นเส้นลวดหนาม
6 ชั้นครับ
6ชั้นหมารอดยังยากเลย
ใช่
เอ้าพูดถึงเรื่องนี้คุณชาญนึกขึ้นได้อีกนะครับ
ครับ
โจรเป็นยังไง
ไม่มีครับ
โจรขโมยไม่มี
ครับ
ยาเสพติดนะครับ
ไม่มีครับ
มั่นใจเลย
ครับ
คุณชาญอยู่แถวนี้มารู้เรื่องรู้เลยว่าไม่มีพวกนี้
ครับ
สบายอกสบายใจได้
ครับ
คนมาอยู่คุณชาญกับที่คุณชาญ200ตารางวา400,000กว่าบาทนะครับแล้วก็1ไร่700,000กว่าบาทเนี่ยเขามาอยู่เนี่ยผมถามตรงๆจากใจเลยมีอะไรน่ากลัวไหม
ครับ ไม่มีครับ
ดินน้ำลมไฟภัยพิบัติ
ไม่ ไม่น่ากลัวเลยครับ
ภัยธรรมชาติ
ไม่น่ากลัวครับ
โจรขโมย
ไม่ครับ
ของกินของอยู่
หาง่ายครับ
อุ่นอกอุ่นใจได้
ครับ
อ้าวยังไงใค
เราคัดมาให้แล้วครับ
รอยากจะได้อยากจะชมก็ขอให้นัดมาเถอะผมว่ามันคุ้มค่าอีกหนึ่งที่นะครับและอย่างที่บอกมันมีเพื่อนบ้านอย่างที่บอกเนี่ยภูเขาลำเนาไพรเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับเอ๊ะคุณชาญท่าม่วง
ครับ
เนี่ยคุณชาญบอกว่าถ้ามาเนี่ยให้ไป <coughs> วัดท่าม่วงใช่ไหมครับ เอ้ยขอโทษวัดถ้ำเสือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
อย่างเราเนี่ยเมื่อกี้คุณชาญบอกกี่กิโลนะ
ประมาณ13-14 โลครับ
อย่างนี้คุณชาญครับคนที่จะมาดูที่เราเนี่ยกลัวเสียเที่ยวถือโอกาสมาเที่ยวด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
ไม่ต้องมาดูที่เราอย่างเดียว
ใช่
มีอะไรน่าเที่ยวบ้างท่าม่วง
ถ้าท่าม่วงที่ ดังๆถ้าเป็นแนวธรรมชาติก็จะเป็นวัดเนี่ยครับ วัดที่เขาวัด วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือ
ถ้าเป็นคาเฟ่ดังๆก็มีนากาแฟ
มีนากาแฟ
ใช่
มีเขื่อนด้วยดิ
ครับ
เขื่อนอะไรนะจำไม่ได้
เขื่อนเขื่อน
ไม่กองปะ
ใช่ครับแต่ว่าเขื่อนเขาจะเล็กนะครับไม่ได้เป็นแบบที่ท่องเที่ยวแบบเหมือนที่
อ๋ออยู่ใกล้ ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใช่เขื่อนสีใช่ครับ
เป็นเขื่อนที่ไม่ใหญ่มากแต่คนเนี่ยขับรถมาเที่ยวได้โอ้อีกหลากหลายที่คนจะมาเที่ยวท่าม่วงนะครับ
ครับ ของกินของป่าอาหารป่าอย่างเงี้ยมีครับ
ทำไมมันมาจากไหนอะ
เอาก็ที่เมืองกาญนี่เขาจะร้านพวกอาหารป่าแถวๆ วัดถ้ำวัดบ้านวัดถ้ำเสือครับเยอะ
อ๋อเขาเรียกว่าเมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองที่มีธรรมชาติมีป่าเขาลำเนาไพรมีแม่น้ำเยอะจะกี่ฤดูนี่ก็มีแต่แหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นของกินของใช้อาหารป่านี่เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ท่าม่วงนี่ก็คือถือว่าไม่ไกลเลย
ไม่ไกลครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพคุณชาญเราต้องไปเมืองกาญก่อนหรือไปท่าม่วงก่อน
ถ้ามาจากกรุงเทพท่าม่วงถึงก่อนครับ
ท่าม่วงถึงก่อนอีก
ใช่
ไม่ต้องเขาเรียกว่าเตลิดไปเมืองกาญ
ไม่ต้องครับ
จากนี่ไปเมืองกาญตัวจังหวัดนี่ไกลไหม
ประมาณ20 กว่าโลครับ
อ้าวอย่างนี้ถึงก่อนก็สบายเลยสิฮะ
ใช่ครับ
ถือว่าไม่ไกลมาก
ใช่ครับ
คุณชาญมี FC เขาถามว่าแน่มั่นใจใช่ไหมขึ้นชื่อว่าท่าม่วงเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยโฉนดคุดแดงชัวร์ๆมั่นใจใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมถึงมั่นใจล่ะครับ
เนี่ยครับโฉนดพร้อมโอนแล้วครับ
โฉนดอยู่ในมือ
ใช่
ท่านผู้ชมนี่ผมพูดทวนนิดนึงนะครับ 200 ตารางวา 429,000 1 ไร่ 700,000 กว่าบาทท่าม่วงกาญจนบุรีกับ KS Land นะครับนี่ใครเข้ามาชมแล้วชอบอย่าลืมดิขอหัวใจรัวๆสักคนละ10 ดวงหน่อยโอ้โห TikTok คนเข้ามาดูเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
แอปสีฟ้าแอปสีแดงเต็มไปหมดเลยนะครับสงสัยยังไงโทรหาคุณชาญได้นะบางคนไม่ค่อยเขาเรียกว่าข้อมูลฟังไม่ทันโทรมาเถอะไอ้เบอร์ที่แกถืออ่ะ093 7748 772ผมทวนอีกนิดนึงคุณชาญแต่เดี๋ยวไปพูดกันตรงถนนหน่อยนึง
ครับ
ถ้ามาซื้อคุณชาญเนี่ยผมขอพูดของแถมนะ มีอะไรบ้างนะที่ให้อ่ะ มีน้ำ
ครับผม
มีไฟ
ครับ
มีรั้ว
ครับ
มีค่าโอน
ครับ
มีอะไรอีกครับสัญญาณมือถือเป็นยังไง
ดีครับ
มีอินเทอร์เน็ตแถวนี้ไหมครับ
มีครับ
สายอินเทอร์เน็ตอะนะสายไฟเบอร์นะ
อ๋อสายไฟเบอร์อันนี้ไม่แน่ใจครับ
แต่ผมว่าข้างๆข้างเคียงนี่น่าจะมีแน่นอนนะครับ คุณชาญผมถามอีกนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวยืนถามตรงหน้าถนนเนี่ยกลางคืนผมถามต่อแต่ต้องถามเบาๆเดี๋ยวผมโดน <laughs> กลางคืนเนี่ยเพื่อนบ้านแถวเนี้ยนะ กินเหล้าเมายากันเสียงดังไหม
ไม่ครับ
ไม่มี สงบเหมือนกัน
สงบครับ
แล้วอย่างนี้คุณชาญบางคนเขาอยากจะได้ที่ที่เอาไปเลี้ยงหมาเขาพูดอย่างนี้เลยนะมี FC ถามผมเยอะเลยอยากจะได้ที่ไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่ที่มันไม่รบกวนใครคุณชาญแล้วก็พูดง่ายว่ามีความเป็นส่วนตัวตรงนี้ตอบโจทย์ได้ไหม
ตอบโจทย์ครับ
ทำได้เลย ทำไมคิดว่าทำได้ครับ
ตรงนี้เราเป็นที่โล่งอะครับ
ที่มันโล่ง
ใช่แล้วถ้าเราเลี้ยงหมาแบบไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นฟาร์มหมาอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องธรรมชาติที่ว่าหมาเขาก็อยู่ได้วิ่งเล่นได้ครับ
ไม่ไปรบกวนใครเขา
ใช่
ถามคุณชาญต่อนะครับอย่างเงี้ยที่ของเราเนี่ยเมื่อกี้ผมถามไปตอนต้นแล้วจะเอาไปเลี้ยงไอ้เนี่ยคุณชาญ ขอโทษจะเอาไปขายของนะครับนอกจากเลี้ยงสัตว์แล้วจะไปขายของโชว์หงโชว์ห่วยอย่างเงี้ยถามคุณชาญกลับนะครับ จะขายอะไรได้บ้าง
ก็ของสดก็ได้ครับหรือว่าของอาหารแห้งได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ร้านข้าวก็ได้
ได้หมดเลย
ใช่
ขายของเป็นเรื่องง่ายคุณชาญแต่ขายได้เป็นเรื่องยากถามหน่อยว่าขายแล้วจะมีคนซื้อไหมอ่ะ
อ่ามีครับ
คนที่ไหนจะมาซื้อ
ก็เนี่ยแหละคนในชุมชนนี่แหละครับเพราะว่าร้านโชห่วยก็มีครับตรงนั้นน่ะ
อ๋อ รถที่มันผ่านเนี่ยจอดกินได้
ใช่ครับ
จอดซื้อได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอกคนเฒ่าคนแก่ที่ผมถามอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขามีเงินนะแต่เขาอยากจะแบบไม่อยากเหงาอ่ะอยากจะขายของอย่างเงี้ย
ครับ ได้ครับ
แก้เหงาคนแก่อ่ะทำได้เลย
ได้ครับ
อ่ะคุณชาญเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็สบายอกสบายใจอย่าลืมนะท่านผู้ชมใครสนใจยังไงโทรหาคุณชาญได้คุณชาญแล้วไอ้ฝั่งที่คุณชาญเดินเนี่ยฝั่งซ้ายนี่เนี่ยข้างหลังข้างหน้าเนี่ยมันไฟอะไรอ่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์ครับ
ไฟโซลาร์เซลล์โอ้มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับไปถึงสุดโครงการเราเลยครับเลยไปอีกด้วย
โอ้โห หน้าโครงการนี้มีทุกเป็น10 ต้นเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ผมเห็นอยู่ข้างนึงเนี่ยเดี๋ยวเดินไปก่อนนะฮะ
ครับ
ผมเห็น2แปลง3แปลงอะไรเนี่ยคุณชาญเดี๋ยวคุณชาญอาจจะฝากเลี้ยวข้างในนิดนึงเพื่อความปลอดภัยแล้วจะได้ดูตัวอย่างแปลงข้างๆด้วยท่านผู้ชม ผมเห็นแปลงข้างๆเนี่ยฮะเขาถมดินแล้ว
อ่าใช่ครับ
แสดงว่ายังขายไม่ได้
ขายได้แล้วครับ
ขายได้แล้ว
โอนไปแล้ว
โอนไปแล้ว
ใช่ลูกค้าก็ถมเลย
เขาถมเลย
ใช่ครับ
พื้นที่เท่าไหร่
แปลงนี้3 งานก็กว่าครับเกือบเกือบไร่
พอทราบไหมว่าถมดินขนาดนั้นน่ะใช้เงินเยอะไหม
เขาใช้ไป70,000กว่าบาทครับ
โอ้ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงครับดินดีด้วยนะครับพี่บอย
แสดง ดินที่ไหน
ดินหน้าดินแถวๆเนี้ยครับ
เอ้าอย่างนี้แสดงว่าคนซื้อเนี่ยทำแบบเขาได้เลย
ได้เลยครับ
ซื้อแล้วถมได้เลย อย่างนี้ก็สบายถมเท่าถนนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณชาญแล้วอย่างนี้ผมถามหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตมาตรงนี้นิดนึง
ครับ
ที่แปลงข้างๆเนี่ย3 งานกว่าเนี่ยเขาถมดินอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แสดงว่าน้ำมันท่วมใช่ไหมล่ะเขาถึงถม
ไม่ใช่ครับไม่ได้ท่วมครับ
แล้วเขาถมทำไมล่ะ
เขาอยากปรับให้ตอนสร้างบ้านแล้ววิวมันตัวบ้านสูง
อ๋อ
ภูมิทัศน์นะครับ
อ้าวอย่างนี้พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเพื่อนบ้านที่เขาซื้อไปก่อนหน้าเราเนี่ยเขาจะสร้างบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเลยถมอีก
ใช่ครับ
ถมก่อนสร้างอย่าไปสร้างบ้านแล้วถมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็คุ้มเลยสิ
ครับ
เมื่อกี้ผมฟังผิดหรือเปล่าไม่รู้แปลงข้างๆเรา300 ตารางวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มีอยู่เนี่ยเล็กสุดเท่าไหร่นะ
สองงานครับ
เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
429,000ครับ 29,000 9,000
429,000
ครับผม
แล้วถ้า1 ไร่ล่ะ
769,000ครับ
ก็ต่างกันหน่อยเดียว ถ้าซื้อ2แปลงคุณชาญติดกันมีไหม
ก็และ769ครับ
ยังมีอยู่
มีครับ
ใครสมมติเราอยากได้2 ไร่มีไหม2 ไร่
มีครับ
ยังได้อยู่
ใช่
ให้โทรมานะท่านผู้ชมแต่เหลือไม่เยอะแน่นอน
ครับ
ก่อนไปคุณชาญครับเนี่ยจะครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะผมหมุนตัวอีกสักรอบหนึ่ง FC ถามเข้ามาเต็มเลยดูภูเขาท่านผู้ชมดูภูเขาลำเนาไพรนะนี่ให้ดูด้านนู้นมีบ้านคนใช่ไหมฮะบ้านคนที่ห้อมล้อมไม่หมดแล้วนะครับ อ่ะคุณชาญมีอะไรอยากจะฝาก FC สักหน่อยไหมสำหรับครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
อ่า ครับใครหาที่200ตารางวาหรือ1ไร่อะครับก็อยากให้ มองแปลงเนี้ยเป็นตัวเลือกครับเข้ามาดูได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
มาเที่ยวมาชมกัน
ใช่มาพูดคุยกันมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกจุดหนึ่งคุณชาญผมถามแทนใจคนซื้อแล้วกันนะ
ครับ
สมมุติว่าวางมัดจำเท่าไหร่นะ
30,000ครับ
ไอ้พังตู่ไอ้ท่าม่วงกาญจนบุรี200 ตารางวา 429,000 เนี่ย
ครับ
วางจอง 30,000
ครับ
1 ไร่วางเท่าไหร่
ก็ตอนแรกผมก็จะอยากคิด50,000แต่ว่าตอนนี้โฉนดมันออกแล้วผมก็ขอราคาเดียวกันไปเลย30,000
ผมถามตรงนี้วัตถุประสงค์ผมไม่ได้ถามอย่างอื่นเลยนะครับผมถามว่าวางจองแล้วจะโกงไหม
ไม่โกงครับ
ไม่โกง
ใช่
ไม่หนี
ไม่หนีครับ
ไม่หาย
ไม่หนีเพราะว่าผมขายมานานแล้วครับ
ทำสัญญาไหมครับ
ทำครับ
ท่านผู้ชมแล้วผมการันตีให้คุณชายอีกเคสอีกหนึ่งอีกคนหนึ่งเลยนะว่าเขาไม่หนีแน่นอนนะครับถ้าไปดูในสื่อออนไลน์นี้ไปดูยังไงคุณชาญ
ก็ ชื่อเพจ Facebook ครับเคสแลนด์
KSN เข้าไปดูในนี้ได้เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นการันตี ตั้งแต่คุณชาญขายมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่แรกเลย KS Land เนี่ยขายถึง3รายไหม
เกินครับ
หัวเราะ <laughs> หลายสิบรายแล้วเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าเกราะป้องกันภัยมนุษย์ก็คือความดีที่เราทำนี่แหละความซื่อสัตย์นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะโกงนะหลายคนเขากลัวไม่กี่อย่างคุณชาญกลัวน้ำท่วมกลัวว่าซื้อที่แล้วราคาแพงกว่าปกติซื้อ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อะไรนะกลัวคนขายจะโกงกลัวเพื่อนบ้านไม่ดีกลัวภัยพิบัติทางธรรมชาติกลัวของอยู่ของใช้ของกินไม่มีเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้
ครับ ครับ สบายใจได้ครับ
อย่าลืมนะผู้ชมถ้าสงสัยยังไงก็โทรมาหาคุณชาญนะครับเบอร์ที่แกถือไว้เนี่ยนะเบอร์เดียวเลยนะครับ
ครับ
เบอร์ไลน์ด้วยป่ะ
add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้ครับ
ไอ้093
ใช่ครับ
774 8772
ใช่ครับไลน์ก็จะเป็นของคุณจอยเบอร์นี้ครับ
โทรมาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณชาญมากสำหรับครึ่งชั่วโมงนะครับขอให้ KS Land เนี่ยปิดโครงการตรงนี้ที่พังตุท่าม่วงกาญจนบุรี200 ตารางวา 400,000 กว่าบาท1ไร่ 700,000 กว่าบาทได้โดยไวแล้วก็มีโครงการดีๆอย่างเงี้ยมาอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะสบายใจได้ท่านผู้ชมภัย ตัวเองแล้วกัน10 ปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็นแล้วกันวันนี้ขอบคุณ